สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้ามาทำไมมาทำไมวันนี้จะมาอัปเดตสวนผักนะคะ ยายไม่ได้เข้ามาสวนสองวันสองวันหรือสามวันไม่รู้เนาะ แล้วก็ฝนมันตกแล้วมันจะตกติดต่อกันไปอีกเนี่ยสองวันสามวันเนี่ย ไม่ได้เข้ามาเลยน่ะ เมื่อกี้เข้ามาตัดหน่อไม้ฝรั่งเห็นแบบอืมเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะคะถ่ายผักไม่ได้เก็บผักนะคะถ่ายผักนี่นี่นี่ ฝนมันตกดูดิ จำได้ไหมวันนั้นยายถ่ายให้ดูยังไม่นั่นเลยแมงไอหัวระพา มีแค่นี้โอ้ยแค่นี้ก็กินไม่หมดหรอกเพื่อนๆเดี๋ยวดัด หักกิ่งมันไปชำใหม่เนาะ อันนี้ก็ กะหล่ำ กะหล่ำนี่เริ่มมาแล้ว นี่แมงลักแมงลักยายก็สวยนะ นี่นี่นี่อ๋ออ๋อโอ้ยแมงลักกับกระเพราทำไมมันมาขึ้นอยู่ด้วยกันมันกลายพันธุ์หรือว่าอะไรนั่นนะ พอโตมาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นกระเพรา นะ นี่นี่กระเพรา นี่กระเพรา ทั้งกระเพราทั้งแมงลักอะไรก็ไม่รู้ อันนี้กระเพราโอ้กระเพราขึ้นเยอะเลย เอาอันนี้แมงลักเอาออกก่อน เดี๋ยวมันติดกัน เดี๋ยวมันติดเชื้อโรคกัน ออกมาไว้ทางนี้ก่อนเดี๋ยวจะแยกปลูกฝนตกตกยังไงปลูกเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยโอ้ยดูดิ มันเดินฝนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาเก็บตอนนี้ถ่ายคลิปก่อนนี่ อันนี้เป็นโค <coughs> โอ้ย เป็นหัวผักหัวโคราบีที่ใหญ่เป็นพันธุ์ใหญ่ยายไม่ได้ซื้อหรอกยายซื้อพันธุ์เล็กแต่พอดีเขาว่าเป็นอ่ากะหล่ำดาว เนาะดูดิเนี่ยมันใหญ่ยังมันยังไม่โตเต็มที่มันเริ่มเน่าแล้วนะดูดิ เจอฝนเนี่ยเน่าโอ้ยเสียดายมากเลยอ่ะเพื่อนๆเนาะ นี่กะหล่ำเนี่ย อันนี้ก็ ผักเคลส่วนตัวนี้เห็นไหมยายถอนหญ้าออกมันก็เริ่มสวยแล้วเนี่ย น่าจะเป็นกะหล่ำดาวนะเนี่ยทุกอย่างเนี่ยรอลุ้นกันอะไรก็ช่างเหอะ ขอแต่ให้มันเกิด นี่เห็นไหม มันเน่าอ่ะเพื่อนๆ ฝนตกมากมันเน่า เนี่ยพวกนั้นน่าจะเป็นกะหล่ำดาวของยายทั้งนั้นเลยนี่ เนาะ อันนี้ก็แครอทนะคะนี่ แครอท แครอท โอ้ย พริกยายสุกแล้วนี่เดี๋ยวเก็บไปไว้ทำพันธุ์ พริกที่มันติดอยู่กับกระถางเนาะโอ้ยโอ้ยดูดิ วันนั้นเก็บวันนั้นโอ้ยนี่ ราสเบอร์รี่โอ้ย กิ่ง โอ้เด้อเพื่อนๆ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ กิ่งของปีที่แล้วที่ยายปลูกเนี่ยเห็นนะตอนยายปลูกกิ่งเล็กๆเองนี่ดูดิ โอ้โหเต็มเลยนี่ เนี่ยอันนี้ปีหน้าค่อยมาลุ้นกันเนี่ย ปีหน้านี่ยายเพิ่งจะปลูกปีที่แล้ว ไม่สะดวกหน่อยนะลม ตัวหญ้ามันขึ้นเพียบอีกแล้วเพื่อนๆนี่พริกยายเริ่มสวยแล้วไอ้เนี่ยพริกสเปนนะคะนี่อ้อๆแล้ว ที่ยายออกจากกระถางมาปลูกเนาะ นี่ไง เริ่มสุกแล้วอันนี้พวกนี้ที่ยายขุดออกจากกระถางนะคะ ที่กระถางที่ว่ามัน มีอะไรนะที่มันมีลูกอยู่ในกระถางนะยายขุดมาปลูก เนี่ยเริ่มสวยแล้วนี่อ้อๆแล้วเดี๋ยวใส่ปุ๋ย มาถอนหญ้าใส่ปุ๋ยกัน เนาะ นี่นะคะมะเขือเทศดู โอ้ยลมแรงจัง ดูดิมะเขือเทศ เยอะเลยนี่อันนี้พันธุ์เล็กนะคะพันธุ์ปะ อะไรนะเชอรี่พันธุ์เชอรี่นะคะ มะเขือเทศ โน่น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  มะเขือเทศเห็นป่ะ โอ้โห <laughs> ไม่ได้เข้ามาสามวันอันนี้ดูสิหอมเพิ่งถอนไปวันนั้นเองถอนหญ้า โอ้ยไม่อยากจะคิดสงสาร <laughs> โน่นสลัดยาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินดีๆเดี๋ยวเหยียบ เอ๊ะเชอรี่มะเขือเทศเชอรี่อันนี้มะเขือเทศอะไรก็ไม่รู้นะนี่ นี่นี่นี่เฮ้ยหักออก นี่เห็นไหม ดูดิไม่ได้มาไป ดูจะมาเก็บกระเทียมไปดองยังไม่ได้เก็บเลย นี่ผักสลัดใหญ่ นี่ถั่วลันเตาไม่ได้เก็บแล้วนะคะถั่วลันเตาเอาไว้เอาทำเม็ดก็กินเกือบหมดอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวยายจะมาเก็บ เดี๋ยวจะมาเก็บเอาบ้างเนี่ยจะไปเอาจะเอาเม็ดมันไว้ ไว้เอ่อไปแช่แข็งไว้ทำอาหารไว้เวลาเราต้มนู่นต้มนี่หรือทำข้าวผัดอะไรก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวจะมาเก็บเอามั่ง เพราะว่าเอาไว้ทำพันธุ์มันก็เยอะเกิน เนาะ ก็เก็บก็เก็บกินเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ยแถวนี้ไม่มีแล้วนะเพื่อนนี่ อืมเนี่ย แถวนี้ เนาะ ก็เก็บไปเยอะเหมือนกัน โอ้โหเพื่อนๆเอ้ยดู <laughs> ดูข้าวโพดดูข้าวโพดอุ้ยแค่สองสามวันสะออนเนาะเพื่อนๆตื่นเต้น <laughs> นี่นี่ผักอันนี้ยายชอบนี่เดี๋ยวไปกินกับส้มตำได้กินทีเดียวติดใจเลยเพื่อนยายให้มากินแล้วทีนี้ยายติดใจยายไปซื้อเม็ดมันมา อุ้ยผักกาดแก้วผักกาดแก้วนี่ เดี๋ยวก็จะแยกไปปลูกโอ้ย นี่ ตัวทางมากินของยาย ผักกาดโอ้ยตัวทางมากินผักกาดแก้วยายหมดแล้ว <laughs> นี่ นี่มาดูมาดูโคราบีสีม่วงยาย อันนี้ผักชีนะคะนี่ผักชี นี่ผักชีนะคะ โคราบีสีม่วงยายนี่ นี่โอ้ยเดี๋ยวประกาศพาไปตำกันสีขาวโดน หมดกินตายหมดนี่สีม่วงนะคะ สีม่วงนะคะ นี่แตกแล้ว กลับมานี่ โอ้ยดูดิ โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ยเน่าอ่ะ เนี่ยนี่ถ้าแตกแตกมันนี่มันก็โอเคอยู่แตกบางทีแตกเน่าโอ้ยเดี๋ยวมาเก็บไปตำกันเพื่อนๆโอ้ยนี่พริกมะเขืออยู่ในกระถางก็ สวยนี่ฝนตกตกถ้าฝนตกตกอากาศเย็นๆมันก็พากันสวยเนาะแต่ถ้าแดดร้อนๆแบบวันนั้นไม่สวยหรอกอันนี้กะหล่ำม่วงนะคะนี่ เอ้ย น่าจะเป็นเอ่อกะหล่ำดาวนั่นแหละยายว่า ไม่มีกะหล่ำหัวใจเลยเพราะกะหล่ำหัวใจได้กะหล่ำดาว ซื้อกะหล่ำดาวได้โคราบี <laughs> ยายเพาะยายเพาะกะหล่ำหัวใจได้กะหล่ำดาว ยายซื้อกะหล่ำดาวได้หัวโคราบีบ้า ไป ไหนต่อ สตรอเบอรี่ก็น่าจะมีนะเพื่อน ไปไปทางโน้นไปทางโน้น โอ้ยทำไม่หวัดไม่ไหวเลยดูดิ <laughs> ดูมันขึ้นโอ้ยไม่น่าเชื่อเลย <laughs> ต้องหอมยาย นี่ดูต้นอาร์ติโชกยายดู ต้นอาร์ติโชกโอ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่มันจะมีเฮ้ยไม่ใช่มันจะมีดอกเหรอเพื่อนๆฮะ ไม่หวังไม่คิดไม่หวังนะเนี่ยไม่คิดไม่หวังนะเนี่ย เฮ้ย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  นู่น โอ้ยไม่คิดไม่หวังไม่คิดไม่คิดไม่คิดโอ้ยตื่นเต้นโอ้ยเดี๋ยวคนก็จะหาว่าเราตื่นเต้นมันก็ตื่นเต้นเนาะมันปลูกไม่เคยได้กินนะจะบอกให้ยายปลูกขนาดเนี้ยสวยขนาดนี้ผลสุดท้ายมันตายมันหนาวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูตัวนี้ดูตัวนี้ตัวนี้มีไหมลูกมีไหมลูกมาลูกมา มาลูกมา มาลูกมาเฮ้ยมาด้วยมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยดีใจอ่ะเพื่อนๆดีใจคนเดียวนี่สตรอเบอรี่นี่ โอ้ยดีใจคนเดียวอ่ะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อไม่คิดว่าจะได้กินไม่คิดว่าจะได้กินแล้วอันนี้ เออโอเคมันมันมีอายุ มันมีอายุสองปีสามปีนะแต่ว่าไม่รู้ว่าหน้าหนาวมันจะทนได้หรือเปล่าโอ้ยเพื่อนๆโอ้ยเดี๋ยวหน้าหนาวอยากจะทำบ้าน <laughs> จะทำบ้านให้เขา อันนี้คือมะเขือเทศสีเหลืองนะคะเพื่อนๆนี่ยายซื้อเมล็ดมาดูต้นเขา เล็กๆนี่ออกดอกแล้วนี่ แข็งแรงดูแข็งแรงมากเลยอะเนี่ยต้นเล็กๆเนาะ เฮ้ยโอ้ยยายตื่นเต้นอันนี้มากเลยอะตื่นเต้นอะครั้งแรกเลยในในรอบสิบห้าปียายปลูกมานี่เป็นรอบที่สามแล้วนะ รอบที่สามแล้วนะตายหมด ปีก่อนเนี่ยก็สวยขนาดเนี้ยหนาวมาก่อนไม่ได้กิน อันนี้ซื้อเป็นลูกมาไม่เคยเห็นหรอกหาซื้อยากนะลูกมันนะ เม็ดเม็ดก็แพงแพงนะซื้อเม็ดมาเพาะ ซื้อเม็ดมาเพาะเนี่ยแล้วก็มาปลูกก็ได้สวยขนาดนี้หนาวมาก่อน เฮ้ยโอ้ยดีใจดีใจ ดีใจสุดๆเลยอ่ะเพื่อนๆโอ้ยเครื่องบิน <laughs> เครื่องบินเครื่องบิน ดูเห็นไหมพวกหญ้าพวกอะไรเขียวกระจีแล้วที่แฟนยายตัดวันก่อนนะเดี๋ยวนี้เขียวกระจี นี่มาดูพริกดูมะเขือยาย นี่แถวนี้ก็มะเขือเทศก็โอเคอยู่นะ พริกยายเดี๋ยวว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่อีกไม่ได้ใส่เลย นี่ เนี่ยมะเขือเปราะมะเขือเปราะยายไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยแบบไม่เคยได้กินอ่ะอืม นี่พริกยายเริ่มสวยแล้วนะคะนี่ อันที่อยู่ในกระถางก็ออกดอกแล้วออกดอกออกผลแล้วนะคะนี่ อันนี้ก็เก็บไปกินแล้วรอบนึงนะคะนี่นี่นี่ จะหาคางมาใส่ให้เขาหน่อย ยกเขาขึ้นหน่อยนี่ เอ้ย ดีใจดีใจเพื่อนๆดีใจอาทิโชคนะ แบบว่ามันตื่นเต้นนะปีแรกเนาะปีแรกมันก็ตื่นเต้นธรรมดาเนาะเพื่อนๆเนาะ อาทิโชคนะพูดถึง ดอกไม้ในสวน <laughs> ดอกไม้ในสวนสตรอเบอรี่ <laughs> ขึ้นเอง โอ้ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวค่อยเอาตะกร้ามาใหม่ตอนนี้อัปเดตสวนผักก่อนเนี่ย วันเดียวมาเก็บไข่ด้วยไข่ก็หลายวันแล้วไม่ได้เก็บฝนตกไม่ได้เข้ามาเลยเมื่อวานมาถ่ายคลิปเมื่อวานมาถ่ายคลิปเอ่อผลไม้ก็วิ่งหนีฝน เนอะ ดีใจดีใจ นี่ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วนี่ เดี๋ยวจะถอนออกแล้วนี่เอาไว้ เห็นไหมพวกนี้วันก่อนยายถอนหญ้าออกตอนนี้เขาก็เริ่มออกยอดมาใหม่แล้วเนี่ย วันก่อนตัวทากกินหมดเลยดอก ดอกรักเร่อันนี้ดอกคำมั่นสัญญา นะ โอ้ย สวยสวยสวย สวยไปหมด ภูมิใจพอใจ นี่อันนี้ก็สวยดอกไม้ไม่รู้จะเอาไปปลูกที่ไหนดาวเรืองดาวเรืองสีเหลืองดอกใหญ่ๆแบบบ้านเรานะเนี่ย ไม่ใช่ดอกเล็กๆแบบไอ้มันก่อนเนาะ เนี่ยอันนี้ก็เริ่มสวยแล้วเนี่ย ปลูกอันนี้มันอยู่ตรงนี้มันดีนะถ้าไปอยู่ที่อื่นตัวทากกินหมดตัวทากชอบมากเลยเนี่ย เนาะ ดอกอันนี้มีสองอย่างนะคะมีสีม่วงกับสีขาว ดอกมันฝรั่ง เนาะ โอ้ยข้างบ้านมาตัดหญ้า ไอ้นั่นใหญ่อีกแล้ว เฮ้ยดอกนี้มันมามาออกดอกอีกรอบเหรอนี่ <laughs> ดูดิมันไม่แตกแขนงออกดอกอีกรอบถ้ามันแล้งมันไม่ออกแล้วนี่พอดีมันมาโดนน้ำฝน มันเลยออกดอกอีกรอบนี่ โอ้ยสวนสตรอเบอรี่กลายเป็นสวนดอกไม้ เดี๋ยวมาเล็มเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาเล็มสตรอเบอรี่พอได้กินอยู่นะเนี่ย เนาะ เชอรี่ก็โอ้ยไปไปเพื่อนๆนายยายขอเข้าบ้านไปเอา อะไรมาเก็บไข่มาเก็บเอ่อหัวโคราบีหน่อย จะพาไปตำกิน สวย นี่นี่นี่ นี่มันก็มีให้เก็บนะนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีดูเราไม่เก็บ ดูเราไม่เก็บนี่ มันก็มีอะไรมากินอยู่ ลูกสวยๆอยู่ เนาะ ไป เอานี่ลืมตรงนี้ กำลังสอนอาร์ดิโชก นี่นะคะสุกินี อันนี้คือสุกินีก็ มาแล้วนะคะ เริ่มมาและเริ่มมีลูกแล้วนะคะ นั่นเห็นไหมเห็นลูกเขาไหมนี่ เนาะ ต้นเดียวปีนี้ แตงกวาอันนี้ก็ภูมิใจมากเลยถ้าซื้อเขาต้นละ ซื้อเขาต้นละประมาณเอ่อเจ็ดสิบ เนี่ยกระถางละเจ็ดสิบบาท เหมือนซูกินี่นั่นแหละซูกินี่นั้นก็เท่าไหร่นะสองยูโรเกือบแปดสิบบาทเนาะเนี่ยเนี่ยต้นเนี่ยพุ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ สองคือมันอยู่ในกระถางสองต้นอะประมาณแปดสิบบาทหนึ่งยูโรเก้าเก้านะ อันนี้ก็ภูมิใจนี่ เพราะว่าเพาะเองมาแล้วนะคะแตงกวายายก็มาแล้วนี่ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวมาตัดใบออกหน่อย เอ้ย เดี๋ยวมาตัดใบออกหน่อยนะคะ เอ้ยนั่นนั่นอุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้โตแล้วนี่นี่นี่ อันนี้โตแล้วนี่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  ไปถอนอันนี้ออกก่อน นี่ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เอาฟักทองออกดอกแล้วฟักทอง ออกดอกตัวมีตัวผู้ตัวผู้ เห็นไหมนึกว่าเขาไม่สวยเห็นไหมอุ้ยยายอยากให้ เอฟ ซี เห็นไอ้แตงกวาตอนยายปลูกนี่จังเลย ยายบอกว่าดูไว้นะดูไว้นะมันจะสวยสวยนะลูกสวยนะลูกอ่ะตอนปลูกนะแบบโอ้โห ต้นแบบว่าขนาดนี้แหละเออนี่ต้นขนาดนี้เพื่อนๆ <laughs> ต้นเล็กๆเขียวขนาดเนี้ยอืม นี่นะคะฟักทอง ฟักทองฟักทอง เลื้อยมาทางนี้เลื้อยมาทางนี้ลูกเลื้อยมาทางนี้อย่าไปทางนู้น เลื้อยมาทางนี้เลื้อยมาทางนี้ ไหนล่ะ อย่าเลื้อยไปทางโน้นทางโน้นมัน ไม่สวย ไปเพื่อนๆนี่ขึ้นช่ายขึ้นช่าย ขึ้นช่ายตอนแรกนึกว่าขึ้นช่ายไทยนึกดีใจว่าโอ๊ยมันขึ้นดีจังเลยผลสุดท้ายเป็นขึ้นช่ายฝรั่งเอ่อกลิ่น กลิ่นมันเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะออกเอ่อแข็งแข็งนิดนึงมันไม่นิ่มเหมือนขึ้นช่ายไทยบ้านเราอะนะ เนาะแต่ว่ารสชาติความหอมเหมือนกันแต่อยากกินนั่นก็ต้องเก็บเอาอ่อนๆเนาะก็ไม่เป็นไรหรอกปล่อยมันไป นะ เฮ้ยโอ้ยสะออนอาร์ดิโชกอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าบ้านไปเล่าให้แฟนยายฟังก่อนไปไปไปแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะในยายไปเอา ตะกร้ามาเก็บไข่เก็บใบผักไปให้ไก่กินด้วยเนาะ แดดออกนี่เมื่อกี้ฝน <laughs> เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตก ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ